สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู เจ็ด พาสปอร์ตทรงอิทธิพลมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พาสปอร์ตเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินทางอย่างยิ่งนะครับ อยากรู้หรือไม่ว่าประเทศใดบ้านเมืองใดที่ได้ชื่อว่ามีพาสปอร์ตทรงอิทธิพลมากที่สุด จากผลสำรวจ หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ จะมีประเทศไหนเราไปติดตามกันเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นประเทศไหนลองคอมเมนต์ดูนะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับการตัดสินใจเผื่อคุณอยากไปในอนาคตนะครับ มาเริ่มกันเลย อันดับที่หนึ่ง อยู่ในทวีปเอเชียนั่นเอง นั่นคือประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าติดอันดับหนึ่ง สาม ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับ สำหรับญี่ปุ่นที่มีพาสปอร์ตทรงอิทธิพลมาก สามารถเดินทางได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ญี่ปุ่นเป็นดินแดนแห่งซากุระที่มีชื่อเสียงและอากาศเย็นสบาย ธรรมชาติและวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจอย่างยิ่งนะครับ ประเทศญี่ปุ่นสามารถไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ อันดับที่สอง อยู่ในอาเซียนนั่นเอง นั่นคือประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นเมืองแห่งความทันสมัย และมีการออกแบบที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นเกาะที่ครบครันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งความหรูหรา ธรรมชาติ และวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ผู้ถือหนังสือเดินทางของประเทศสิงคโปร์สามารถไปได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ โดยไม่ต้องขอวีซ่าเลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าอยู่ประเทศนี้ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับ ไปประเทศไหนสบาย อันดับที่สาม นั่นคือประเทศเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เป็นประเทศยอดฮิตของคนไทย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย อาหารการกินและช้อปปิ้ง นอกจากชาวไทยจะได้เดินทางเข้าประเทศนี้โดยไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว ผู้ถือพาสปอร์ตของประเทศเกาหลีใต้ ยังสามารถเดินทางได้เข้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะครับ อันดับที่สี่ นั่นคือประเทศเยอรมัน ติดอันดับมาพร้อมกับประเทศเกาหลีใต้ สำหรับประเทศเยอรมันสามารถเดินทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปลายทางเลยนะครับ เยอรมันเป็นดินแดนในฝันของนักท่องเที่ยวจำนวนมากในยุโรปนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ที่สวยงามมากมายเลยนะครับ อันดับที่ห้า นั่นคือประเทศอิตาลี ผู้ที่ถือหนังสือเดินทางประเทศอิตาลี สามารถเข้าได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ และอิตาลีเป็นดินแดนที่อยู่ในยุโรปเต็มไปด้วยความทันสมัย มีเสน่ห์ที่ครบครัน เป็นเมืองแฟชั่น ศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรมนะครับ หก ประเทศฟินแลนด์ ประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก และเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนนะครับ สวรรค์ของหิมะและแสงเหนือ ผู้ที่ถือพาสปอร์ต ประเทศฟินแลนด์จะสามารถเดินทางได้ทั่วโลกมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศปลายทางนะครับ เท่ากับประเทศอิตาลีเลยนะครับ มาต่ออันดับที่ เจ็ด นั่นคือประเทศสเปน สเปนเป็นประเทศที่สามารถเดินทางเข้าได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประเทศปลายทางเลยนะครับ ประเทศสเปนเป็นดินแดนแห่งความสนุก ดินแดนแห่งกระทิงดุ สื่อถึงชื่อ ทีมฟุตบอลดัง มีอาหารที่รสชาติเยี่ยม และสถานที่ท่องเที่ยวงดงามติดอันดับโลกเลยนะครับ ส่วนประเทศไทยติดอันดับที่ หกสิบหก นะครับ ประเทศไทยเป็นดินแดนที่สวยงาม มีนักท่องเที่ยวอยากมาเยือนมากมายเลยนะครับ เพราะประเทศเราเป็นประเทศที่สวยงามและมีเสน่ห์นะครับ และนี่ เจ็ด พาสปอร์ตทรงอิทธิพลมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะช่วยให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ประเทศนี้ก็สามารถไปได้แทบทั่วโลกเลยนะครับ รับรองว่าเที่ยวอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ